ยืดได้หดได้ครับ
นี่ครับ วูบ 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 <laughs> ผมกับพี่เจมส์ซื้อมาในราคา
ยี่สิบบาท
ยี่สิบ บาทนะผู้ชม สวัสดีครับ YouTube พบกับคุณพ่อจอยนะครับ วันนี้อยู่กับพี่เจมส์นะ เป็นคลิปสั้นๆนะผู้ชม ผมจะรีวิว
สวิง
อ่า อ่า สวิง สวิงหรือกระชอน อ่านดู อ่านดูมันมี มันมีบอกอยู่
สวิงตักปลา
สวิงตักปลานะครับ บ้านผมเอิ่นกระชอน แต่ว่ากระชอนมันก็ตะน้อยกว่านี้เนาะ เนาะเจมส์เนาะ
ครับผม
อันนี้มันเรียกเป็นสวิงเพราะว่าวง วงมันใหญ่นะ เดี๋ยวผมวัดให้ดูนะว่าวงมัน มันประมาณไหนนะ กี่เซนนะ ข้อดีของมันนะให้พี่เจมส์ทำให้ดูนะครับ ข้อดีของมันก็คือ
ยืดได้หดได้ครับ
นี่ครับ วืบ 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 <laughs> ทำตาอะไรของแก <laughs> มันน่าจะสักประมาณ เท่าไหร่วะ ห้าสิบหกสิบเซนป่ะที่ยืดดูดอ อ่ะพี่เจมส์ถือถ่ายเดี๋ยวพ่อวัด เอาความยาวด้ามก่อนนะ ความยาวด้ามจะอยู่ที่ หกสิบสามครับผู้ชม หกสิบสามเซนนะครับ ด้ามหกสิบสามเซนนะ แล้วก็ถ้าเกิดความยาวจนถึงถึง สวิงเลยนะครับ จะอยู่ที่ แปดสิบห้านะ แปดสิบห้าเซน ตอนที่หดมัน ถึงนู่นเลย
โอเค สามสิบ
สามสิบแปด สามสิบแปด นิดๆนะครับ ตอนหดอ่ะ สามสิบแปด นิดๆนะครับ ทำไมผมจะต้อง รีวิวให้ผู้ชมได้ชมกันนะครับ คือตัวนี้นะครับผู้ชม ผมซื้อมาในราคา ยี่สิบ บาท ถามว่ามันแพงไหม มันตอนแรกผมก็คิดว่า เอ๊ะ มันก็คงราคาประมาณนี้แหละมั้ง เพราะว่าคือผมซื้อมาจากร้านทุกอย่าง ยี่สิบ บาทนะครับ พอร้านทุกอย่าง ยี่สิบ บาทเนี่ย ผมว่าอะไรมันก็ถูกไปหมดอะ ใน ในร้านอะไรอย่างนั้น มันจริงๆมันก็คือเป็นขุมทรัพย์สำหรับผมกับพี่เจมส์เลยนะ แต่คราวเนี้ย ผมก็เลยนึกเล่นๆ เอ๊ะ ถ้าเกิด ถ้าเกิดผมซื้อในพวกซื้อผ่านแอปอย่างเงี้ย อย่างพวก Shopee Lazada นะครับ ผมจะต้องใช้เงินเท่าไหร่ ผมก็เลย ไปดูนะครับ ผมไม่เจอ ผมไม่เจอแบบนี้เป๊ะ ผมไม่เจอนะผู้ชม ผมจะเจอที่แบบยืดได้หดได้ก็จริงนะครับ แต่ว่าตรงนี้จะ เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะ คือตัวนี้นะครับจะเล็กกว่านะครับ วงจะเล็กกว่า เดี๋ยวผมวัดตัวนี้ให้ดูก่อน ว่าวงนี้ เท่าไหร่ ตัวนี้เส้นผ่าศูนย์กลางของ ของสวิงจะอยู่ที่ สิบเก้า เซนนะครับผู้ชม ใน Shopee Lazada จะเล็กกว่านี้นะครับหนึ่งเลยตัววงนะครับใน Shopee Lazada เล็กกว่านะครับ สองผู้ชมดูราคา ราคา Shopee Lazada ขายอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะผู้ชม ผมเห็นแล้วผมตกใจเลยอ่ะเฮ้ย เราซื้อมา ยี่สิบบาททำไมมันมันใหญ่กว่า อ่ะพี่เจมส์ยืดอีกทีหนึ่ง ปึ๊บผู้ชมดูนี่นะ ไอ้ความยาวตรงนี้นะครับ ในแอปอ่ะ ห้าสิบห้าเซนนะผู้ชมผมไม่มั่นใจเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูไปด้วยนะระหว่างที่ผมพูดนะครับ ผมไม่มั่นใจมันน่าจะห้าสิบห้าเซนอะนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบบาทยืดได้ห้าสิบห้าเซนนะครับตัวนี้ยี่สิบบาทยืดได้เท่าไหร่นะแปดสิบ แปดสิบห้าเซน โอ้มันต่างกันเยอะนะผู้ชมผมก็เลยรีวิวให้ผู้ชมได้ดูกันนะครับเผื่อ เผื่อผู้ชมอยากได้นะผู้ชมลองไปดูร้านยี่สิบบาทใกล้บ้านนะครับผมซื้อที่ร้อยเอ็ดนะฉะนั้นผมชี้เป้าให้ไม่ได้แต่ถ้าเกิดถ้าเกิดผู้ชมอยู่ร้อยเอ็ดเหมือนผมอ่ะเดี๋ยวผมผมชี้เป้าให้นะครับพิมพ์คอมเมนต์มาถ้าอยากรู้นะพิมพ์คอมเมนต์มานะครับมาถามได้นะพื้นที่ร้อยเอ็ดนะถ้าเกิดจังหวัดอื่นผมไม่รู้จริงๆแต่ผมเดาว่าคิดว่าน่าจะน่าจะ พอๆกันนะนะร้านยี่สิบบาททั่วประเทศมันก็ของคล้ายๆกันอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่าการใช้งานจริงจะเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับความยาวตอนยืดก็ประมาณนี้นะผู้ชมนะแปดสิบกว่าเซนนะครับเดี๋ยวจะลองใช้งานจริงให้ดูนะครับว่าพอมันยืดแล้วมันจะยังแข็งแรงหรือเปล่านะครับเมื่อเทียบกับราคานะราคายี่สิบบาทนะครับ ลองตักน้องปลาดูนะครับแล้วผมจะยกขึ้น นะครับผมจับปลาเลยนะ นะครับแล้วก็จะยกขึ้นให้ดูนะครับ ไม่มีแอดนะผู้ชม ก็ค่อนข้างแข็งแรง สมราคาครับผู้ชมสมราคาดีกว่าราคาด้วยนะครับ ไม่มีแอดไม่มีงอนะครับถ้าเกิดเราทำให้มันหดสั้นกว่านี้น่าจะแข็งแรงกว่านี้ด้วยนะครับเดี๋ยวลองดูอีกตัวหนึ่งนะฮะ ผมไม่ยกสูงแล้วกันนะครับเดี๋ยวน้องปลาจะ เป็นอันตรายนะครับ จริงๆมันก็ไม่อันตรายหรอกเพราะว่ามันก็ ผ้าก็ค่อนข้างอ่อนนุ่มมากๆครับ หนึ่งละ นี่นะเราสามารถตักน้องขึ้นมาโดยไม่ต้องยกก็ได้ครับตักน้องขึ้นมาด้วยความที่สวิงมันกว้างประมาณหนึ่งนะฮะเราสามารถ ตักน้องขึ้นมาเพื่อ บำรุงรักษาบำรุงรักษา <laughs> เพื่อตรวจเช็คอาการน้องได้นะครับไม่ต้องยกก็ได้นะครับตรวจเช็คอาการน้องในสวิงได้เลยนะครับเดี๋ยวลองดูอีกตัวหนึ่งนะ นี่นะฮะเราตักแล้วก็ตรวจเช็คได้ครับตรวจหาพวกปรสิตพวกอะไรพวกนี้ได้นะครับ ตรวจเช็คดูอาการได้นะครับ ไปเจ้าหนูไป นะครับ มันสามารถผ่านน้ำได้ประมาณนึงเวลาเรายกก็จะมีน้ำหยดด้วยนะผู้ชมมันน่าจะเป็นผ้าแต่ผมไม่มั่นใจว่าเป็นผ้าอะไรเหมือนกันนะ ครับ ตักหลายตัวได้ครับผู้ชมตักหลายตัวได้นะอุ้ย ครับ ไปเจ้าหนูไป ตักปลาทองได้ไม่มีปัญหานะครับ เดี๋ยวผมลองตักตัวเล็กดูดีกว่า ลองบ่อนี้นะฮะ ลองดูปลาตัวเล็กนะฮะ ผู้ชมสังเกตอะไรไหม เห็นอะไรไหมฮะ <laughs> มีปลาแปลกปลอมในบ่อนะครับ <laughs> ก็ตามสัญญาแหละผู้ชมที่ผมให้ผู้ชมคอมเมนต์นะครับ ว่าอยากให้ผมเลี้ยงปลาอะไรปลารวมนะ ก็ผมก็ผมกับพี่เจมส์ก็เริ่มทยอยนะครับ เริ่มทยอย ซื้อน้องมาแล้วนะครับ ตามกำลังทรัพย์แหละผู้ชม เงินก็ไม่ได้มีมากอะไรครับพี่เจมส์เป็นคนซื้อปลาเองทั้งหมดนะครับ นี่นะฮะตักได้ครับ ตัวเล็กตักได้ไม่ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ ก็อยากให้เลี้ยงปลาอะไรก็คอมเมนต์มาเพิ่มได้นะครับผู้ชมตอนนี้มียังยังดีกว่ายังไม่บอกดีกว่าเดี๋ยวรีวิวนะครับว่าในบ่อปลารวมมีปลาอะไรบ้างนะ ก็หรือถ้าเกิดผู้ชมอยากช่วยสมทบทุนนะผู้ชม donate มาได้นะเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์ donate ให้นะครับ donate ให้พี่เจมส์ไปซื้อปลาสวยๆมาให้ผู้ชมได้ชมกันนะครับ ความลึกของสวิงก็ประมาณนี้ครับผู้ชมนะครับด้วยความที่มันมีความลึกประมาณนึงเวลาตักปลามันก็จะไม่ต้องกลัวว่าน้องจะกระโดดออกมานะครับ นี่นะครับพอพอสวิงมันมีความลึกนะครับ ครับเราสามารถ ยกขึ้นได้โดยไม่ต้องกังวลว่าน้องปลาจะกระโดดออกนะครับ ไปลุกไปอ้าว <laughs> น้องมาด้วยน้องมาด้วยตัวหนึ่ง <laughs> ปล่อยตัวหนึ่งตัวหนึ่งเข้ามานะ ลองตักเพิ่มนะ เดี๋ยวตักโคเมตอ่าพอดีวิ่งว่ายเข้าพอดีเลยนะครับ ตัก น้องง่ายๆนะผู้ชมนะไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับผ้าก็สามารถผ่านน้ำได้ดีนะครับด้วยความที่รูมันใหญ่แหละนะครับก็จะสามารถผ่านน้ำเอ้า เอ้า เข้ามาทำไมล่ะลูก เข้ามาทำไมลูก รูมันใหญ่มันก็ผ่านน้ำได้ง่ายครับ คุณภาพใช้ได้ครับกับราคายี่สิบบาทนะครับตัวตะข่ายมันเป็นประมาณนี้นะผมไม่รู้หรอกว่าวัสดุเรียกว่าอะไรนะครับมันก็ไม่ได้มีเขียนบอก ถ้าเกิดผู้ชมชอบคลิปบ้านๆในคลิปบ้านๆแบบนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผมพยายามสรรหาเอาตัว ตัววัสดุอุปกรณ์หรือไอเดียอะไรที่มันถูกๆประหยัดประหยัดมาให้ผู้ชมได้ชมกันนะครับ กดไลค์กด sub ให้ในเด้อ เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีเด้อเด้อจะเด้อบ๊ายบาย